Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ ก็อ่ะไม่พูดเยอะนะคะ คลิปนี้ก็เป็น Pick a Card เหมือนเดิม แล้วก็หัวข้อเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ตามที่ขึ้นเอาไว้เลยค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงนะ เขารู้สึกยังไงที่ได้เห็นคุณเนี่ย move on จากเขาได้แล้วอ่าพูดง่ายๆเหมือนเรามาแอบส่องดูความรู้สึกของคนเก่าเรานั่นเองนะคะว่าในวันที่เราเนี่ย move on จากเขาได้แล้วหลังจากที่เขาเนี่ยทำร้ายเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันจบลงเนี่ยไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ได้เนาะแล้วเราอยากจะรู้อยากจะรีเช็คว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงหลังจากที่เรา move ได้ก็นั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของการเกิดหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะแต่ฟังแล้วในเมื่อคุณ move on ไปแล้วนะบางคนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดก็จะยังไม่ได้เห็นนะเนาะว่าในในแต่ละกองเนี่ยเรามองเห็นคนที่ move ไปแบบมีคนใหม่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามี part นั้นเกิดขึ้นนะคะ พี่หมอก็จะบอกว่าคุณเข้ามาฟังเพื่อรู้ได้แต่ว่าอย่าไปเขวเนาะหากหากคำทำนายมันไปในเชิงแบบเขายังคิดถึงเพราะว่าพี่หมอยังไม่เห็นไพ่ก็จะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเออแต่ละใบเนี่ยให้ความหมายยังไงแต่ละกองได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดดักไว้ก่อนนั่นเองนะเอาละค่ะเหมือนเดิมนะคะเรามีไพ่วางอยู่สามกองเหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องทำเยอะนะกองที่หนึ่ง สองและสามทุกคนสามารถกดหยุดคลิปในในช่วงนี้จังหวะนี้ก่อนได้นะคะเพื่อที่จะทำสมาธิเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบตัวเองถูกใจเลือกได้แล้วสามารถกด time stamp ใต้คลิปพี่หมอทำให้แล้วไปฟังได้นะคะว่าในแต่ละกองเนี่ยมีความหมายยังไงนะคะเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากกองที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะพี่หมอก็จะขอขยับไพ่กองที่สามและกองที่สองออกไปก่อนนะคะเรามาดูกันนะไพ่กองแรกนะคะเขารู้สึกยังไงทวนหัวข้อเนาะคนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงที่เขาเห็นคุณเนี่ย move on จากเขาได้แล้วก็บางคนอาจจะอยากรู้ว่าใช้กับใครได้บ้างนะคะแฟนเก่าคนคุยเก่าได้หมดเลยนะเอาละค่ะมาดูกันไพ่ใบแรกเป็น Magician กลับหัวใบที่สองเป็นสี่เหรียญ และใบสุดท้ายเป็นไพ่เดท พี่หมอใช้มือถือไมค์ไว้มือหนึ่งนะคะ มันเลยอาจจะดูเก๊ๆกังๆนะ แล้วก็บางครั้งอาจจะได้ยินเสียงไมค์ช็อตจังหวะที่แบบเอาไมค์กลับไปเสียบที่เสื้ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าการเอาไมค์มาจ่อที่ปากมันช่วยให้เสียงชัดที่สุดแล้ว ตอนนี้เป็นทางแก้ที่แก้ได้ดีที่สุดตอนนี้นะคะ อาจจะตะกุกตะกักหรือมีท่าทางที่มันแปลกๆนิดนึงนะ ใช้มือได้ทีละข้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกห้าใบเพิ่มกันนะคะ โอเค ก็ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงจากไพ่สามใบหลักเนี่ย พี่หมอว่าเขาค่อนข้าง เอ่อ จริงๆเขาเขารู้สึกเขาเขากลัวนะ พี่หมอว่าเขากลัวที่เขาจะเสียคุณไป อืม เนาะ กลัวที่จะเสียคุณไป แล้วก็เขาไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะเข้ามามีอิทธิพลหรือว่ามีบทบาทกับคุณนะคะ กลัวนะ แล้วก็ อืม รู้ว่าเสียคุณแล้วแน่ๆ อืม นั่นน่ะคือความรู้สึกเขา แต่ถ้าถามว่าเขาจะกระตือรือร้นทำอะไร เพื่อให้คุณน่ะ กลับ หรือให้โอกาสเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องพูดว่าเขาไม่นะคะ <laughs> มันขึ้นเดท พี่หมอว่าเขายอมรับแหละ แล้วก็เขามองว่าสิ่งที่คุณทำหรือการที่คุณ move on จากเขาได้แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องดีกับตัวคุณ แล้วก็เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าคุณสมควรได้รับ อืม นะ แต่ แต่เรามองความรู้สึกกันหลายๆมิติอะค่ะ ก็คือมันก็มีความรู้สึก อืม กลัวแหละ อืม แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เนาะ กลัวการเสียคุณไป แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสภาวะที่จะทำได้ ไม่มีอำนาจ ไม่มีบทบาท ไม่มี <laughs> อิทธิพลกับคุณแล้ว ทำได้แค่ยอมรับ ทำได้แค่นั้นเลย คนคนนี้ ทำได้แค่ยอมรับ สิ่งที่คุณเลือก ทำได้แค่ยอมรับการตัดสินใจที่คุณ ที่คุณตัดสินใจ ทำได้แค่ยอมรับสภาวะเนี้ยค่ะ เออ ยอมรับการที่คุณเนี่ย move on หรือได้เห็นคุณ move on แล้วก็ลึกๆก็มีความยินดีนะ อย่างที่พูดนะ รู้สึกยินดี รู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ถูกแล้ว สมควรแล้วที่คุณควรจะได้รับ คุณไม่ควรที่จะต้องมายึดติดอยู่กับเขาอะแหละ จริงๆใจนึงอะก็กลัวการเสียคุณไปแบบจริงๆแบบถาวร แต่ว่า มันก็เขาก็รู้ว่านี่คือสิ่งถูกค่ะ การที่คุณ move on ได้ก็คือสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ดีกับคุณด้วย จะให้เขามารั้งเนี่ย เขาก็ไม่ทำเนาะ อยู่ในสภาวะที่ทำไม่ได้ จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม อันนั้นมันไม่สำคัญแล้วนะ <laughs> ว่ากันตรงๆนะคะ แต่ก็ ยินดีด้วย อ่ะ ยินดีที่คุณเนี่ยสามารถ move on เดินไปข้างหน้าได้ แล้วก็ยอมรับกับการสูญเสียครั้งนี้ถึงแม้ว่าลึกๆจะกลัวนั่นเอง อันนี้ก็คือ ความรู้สึกของคนที่คุณเลือก เออ ขออภัยค่ะ ความรู้สึกของคนที่คุณนึกถึงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอ่านง่ายมากนะ อ่านง่ายมากมองเห็นความรู้สึกของเขาได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็ตามนั้นค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ พี่หมอก็มองว่า คุณก็ move ถูกแล้วนะ การ move on ของคุณถูกแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่คุณควรทำตั้งนานแล้วด้วย ให้พูดกันตรงๆนะ เออ แต่ใน ในเมื่อแบบ มัน มันเกิดขึ้นหรือว่าเพิ่งจะมาเกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ก็ move ไปข้างหน้าค่ะ ใช้ชีวิต ของคุณให้มีความสุขนะ เขาเองก็ ยอมรับแล้วก็ยินดีกับคุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่สองบ้างดีกว่านะคะ อุ้ย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง <coughs> ขยับไพ่ก่อน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ได้ไพ่อะไรบ้าง หัวข้อก่อนไหม หัวข้อก่อนสักนิดนึงเนาะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในคำถามที่ว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เขารู้สึกยังไง ที่เขาได้เห็นคุณเนี่ย move on จากเขาได้แล้ว นะคะ โอเค ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามถ้วย ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Strength นะคะ Reverse และใบสุดท้ายเป็นไพ่เด็กไม้ พี่หมอจะขอไพ่อีกห้าใบนะคะทุกคน ขยายไพ่หลักให้หน่อย อ่ะ ชัดเจน ห้าถ้วยค่ะ แปดเหรียญ reverse นะคะ Queen ถ้วย เก้าไม้ reverse และใบสุดท้าย <laughs> ไพ่กลับหัวเยอะจริงๆนะคะ Justice กลับหัว อ่ะ สำหรับความรู้สึกของคนที่คุณนึกถึงก็พูดง่ายๆก็คนคุยเก่าแฟนเก่านะคะ คนนี้นะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงที่คุณ move on จากเขาได้แล้ว สามใบหลักเนี่ยพูดถึงความรู้สึกที่มัน มันก็ตีกันอยู่เหมือนกันนะ ใน ใน ในความ ในสิ่งที่พี่หมอเห็นอะ พี่หมอว่ามันก็ค่อนข้างตีอะนะ คือมันทั้งดีใจ แล้วมันก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเสียอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้อง จะต้องเจอ ถ้าถามว่าเขายอมรับไหมอะ พี่หมอว่า ก็ไม่ถึงกับใช้คำว่ายอมรับซะทีเดียวเนาะ แต่มัน มัน การที่คุณมูฟไปข้างหน้าเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาเองก็ควรจะต้องมูฟด้วยเหมือนกัน เนี่ย มัน มันไม่ถึงกับยอมรับอะ แต่ก็เหมือนทำให้เขาได้คำตอบว่าเขาควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ ดีใจ ดีใจไปกับคุณ แต่ก็มีความรู้สึกสูญเสียแน่นอน ไพ่ห้าถ้วยขึ้นขนาดนี้ เออ ตัวเขาเองก็ ก็รู้สึกแบบเสียใจ ทั้งดีใจและเสียใจแหละค่ะ ดีใจในแง่ที่คุณเนี่ย มูฟได้ คุณไม่ต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่สำหรับคุณ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือต้องคอยมานั่งทบทวนนู่นนี่นั่น เออ เขามองว่าคุณควร พระเอกเนาะ เอาจริงคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย คุณนึกถึงใครที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือคนคุยคนนั้นน่ะ มีความเป็นพระเอกนิยายสูงมาก ก็คือเป็นฟีลแบบ เขา เขารู้สึกว่าคุณควรได้อะไรที่ ที่เหมาะสมกว่าเขาอะ <laughs> เออ ไม่คิดจะพยายามเลยเนาะ แปลกไหม แต่ก็ ถ้าจะถามว่าเขารู้สึกผิดอะ ถ้าบางคนอยากได้คำนี้เนาะ รู้สึกผิดไหมกับ กับการเสียคุณไป แบบว่าตัดสินใจผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะอะ <laughs> ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าหลักๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกเขามีความเป็นพระเอกสูงเนาะเขามองว่าเออดีแล้วดีแล้วเธอดีแล้วเธอมีใหม่ดีแล้วอะไรเงี้ยดีกับเธอแล้วไม่ต้องรอฉันบางคนก็มี feel นั้นด้วยมีความแบบไม่ต้องรอฉันแต่แต่พอเขาพอเห็นคุณเดินไปกับใครเสียดาย ก็มี เออเสียดายแต่ก็ก็ดีกับเขาละพระเอกไหมล่ะนะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณเคยครั้งหนึ่งคุณเคยได้คบกับคนที่เป็นพระเอกนิยายนะคะแล้วก็เคยมีคนคุยที่มี energy นั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ ค่ะ <laughs> มีทั้งความรู้สึกดีใจและมีทั้งความรู้สึก อ่ะ ถึงเวลาแล้วที่ เราจะต้อง อ่ะเดินหน้า move บ้างอะไรอย่างเงี้ย มีความผิดหวังอยู่บ้างมีความรู้สึกสูญเสียมีแน่นอนมาจากไพ่ห้าถ้วยเนี่ยแหละ นะ จริงๆพี่หมอว่าลึกๆอ่ะลึกๆเลยอ่ะ เขาก็มีความคิดว่าคุณกับเขาน่าจะกลับมา ดีลกันได้อีกนะก่อนก่อนหน้าที่เขาจะเห็นคุณ move on อ่ะแต่พอเขาเห็นคุณ move on ได้แล้วเนี่ยความคิดนั้นก็คือแบบชัดขึ้นมาเลยว่าเออ ไม่ไม่ได้นี่นา <laughs> นะเห็นไหมมีความแบบมีความเป็นพระเอกอยู่เบาๆนะคะคนคนนี้นะคะ คือลึกๆเลย ก็ยังดูมีความหวังแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณ move ได้จริงๆเนี่ยเขาก็เพิ่งเข้าใจใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเพิ่งเข้าใจว่าไอ้ความหวังนั้นที่มันไม่เกิดขึ้นเนาะแต่ก็เอาน่ะ มันก็เป็นการดีกับคนคนนี้ก็คือตัวคุณมันก็เป็นการดีกับคุณที่คุณเนี่ยได้เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เออได้มีความสุขมันเหมาะแล้วคุณควรได้รับความสุขตรงนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะอันนั้นก็คือความคิดหรือความรู้สึกนะคะว่าเวลาที่คุณมูฟไปแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขาคิดแบบเนี้ยกับคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สอง <laughs> นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องที่สามกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สามนะคะ ทวนหัวข้อกันหน่อยเนาะก็คือคนที่คุณกำลังนึกถึงนะ เขารู้สึกยังไงที่ตอนเนี้ยเขาได้เห็นคุณ move on จากเขาได้สำเร็จเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกยังไงขึ้นมานะคะ เรามาดูกัน เจ็ดดาบ reverse นะคะ เก้าไม้ แล้วก็อัศวินเหรียญพี่หมอขออนุญาตหยิบไพ่อีกห้าใบนะคะ อ่าสองถ้วย หนึ่งไม้ สี่ดาบ เจ็ดไม้ เฮ้ย คนนี้แปลก มีไพ่ reverse ค่อนข้างเยอะ พี่หมอทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนจะเริ่มอ่านไพ่หลักจริงๆเลยคำตอบจริงๆมันจะอยู่ที่สามใบแรกนะ ใครที่ดู pick a card ในช่องพี่หมอบ่อยๆก็จะรู้ว่าสามใบแรกมันคือคำตอบให้เราแล้วนั่นแหละ แต่ว่าห้าใบเนี่ยเป็นไพ่ที่พี่หมอขยายให้มันดูมีเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาให้เราได้เห็นอะไรที่มันเยอะขึ้นเฉยๆนะคะ เออขยายไพ่สามใบหลักอีกทีนั่นเองเนาะสำหรับหัวข้อนะก็คือคนที่คุณกำลังนึกถึง ไม่ว่าคุณกำลังนึกถึงใครก็ตามคนคนนั้นคือคนที่คุณจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว ก็จะอยู่ได้แค่ใน part ของคนคุยเก่าหรือว่าคนที่เป็นแฟนเก่าเรานั่นแหละค่ะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าในวันนี้พอเรา move on จากคนคนนี้ได้แล้วเนี่ย พอเขาเห็นว่าเรา move on ได้เนี่ยเขารู้สึกยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองเนี่ย เขาคนนั้นนะต้องบอกว่าเขายังมีความรู้สึกต่อคุณค่อนข้างเยอะไพ่หลักของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่เจ็ดดาบ reverse นะคะเก้าไม้แล้วก็อัศวินเหรียญส่วนไพ่ที่ขยายไพ่หลักของคุณอีกทีเนี่ยมันมีไพ่สองถ้วยหนึ่งไม้ reverse สี่ดาบ เจ็ดไม้ reverse แล้วก็ไพ่ Death reverse นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าพูดกันตรงๆก่อนเอาเฉพาะสามใบแรกก่อนเลยอะพี่หมอว่า เขามีทั้งความรู้สึกที่ผิดต่อสิ่งที่ทำกับคุณแล้วก็มีทั้งความรู้สึก มันเหมือนจำยอมสภาวะจำยอมต้องยอมรับการตัดสินใจของคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ มีความรู้สึกที่ มองเห็น จะว่ายินดีมันมันไม่ถึงอะยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวอร์ชั่นที่ยินดีไปกับคุณ ยังค่ะแต่แค่เหมือนแบบ กำลังมอง คุณน่ะ อ่าเขาเรียกว่าไงสร้างอะไรบางอย่างให้ตัวเองถ้าคำว่า move on ของคุณนะคือการแบบหันไปใส่ใจชีวิตตัวเอง อ่าการงานการเงินอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าเออตอนช่วงเนี้ยคุณแบบทุ่มเทเรื่องงานเรื่องเงินเนาะอะไรประมาณเนี้ย ถ้าถ้าแบบเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับกับใครคนใหม่ เขาก็แค่แค่มองแค่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออคุณกำลังสร้างความสัมพันธ์กับใครคนใหม่แต่เขาไม่ได้ถึงขนาดยินดีกับคุณแล้วก็ไม่ได้ยินร้ายนะไม่ได้แบบว่ายินดียินร้ายดีกว่าคือออกแนวแบบ จะบอกว่าเขาไม่รู้สึกได้ไหมพี่หมอว่าไม่ ไม่นะ ถามว่าทำไม อ่ะ เราฟังอย่างนี้นะคะ คือคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย พี่หมอมองว่าเขาคนนั้นอะ ยังรู้สึกผิดกับคุณ ประเด็นหลักเลยอะ คนที่เลือกไพ่กองเนี้ย คุณต้องเคยจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ด้วย เขาอาจจะเคยโกหก หรือว่าเคยทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณเอาไว้ แล้วคุณแบบ แล้วมันสร้างความเสียหายให้ชีวิตคุณอะอะ คือสร้างความรู้สึกแย่หรืออะไรก็ได้ให้กับชีวิตคุณ แล้วเขารู้สึกว่า เออ นั่นมันเป็นพฤติกรรมที่เขายังไม่เคย ยังไม่เคยที่จะแบบได้พูดหรือได้แบบ สื่อสารกับคุณออกไปเลยอะ งงไหม คือเขา เขารู้สึกเสียใจอะกับพฤติกรรมนั้น แต่ว่ามันไม่มีโอกาสให้เขาได้แก้อะค่ะ เออ นั่นน่ะคือ energy หลักๆเลยนะ ที่พี่หมอเห็นจากคนคนนี้ บวกกับมันขึ้นสองถ้วยค่ะ พี่หมอว่าเขายังรัก ยังมีความรัก ยังมีความเป็นห่วง ยังมีความคิดถึงหรืออะไรใดๆในตัวคุณอยู่ค่อนข้างเยอะ เขายังลืมคุณไม่ได้ อันเนี้ยประเด็นที่ทำให้รู้สึกว่าคนคนเนี้ยมันมีความรู้สึก ผิดหรือว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณในอดีต แล้วทำให้แบบ เออ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันต้องจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาคิดจะแก้ไขไหม อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยนะว่า ก็ไม่ และนั่นก็คือเหตุผลเนาะที่ทำให้คุณเนี่ย move on จากเขาได้ด้วยความที่เขาไม่คิดจะแก้ไขอะไรนั่นแหละ เขาอาจจะรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกอะไรใดๆก็จริงอะนะคะ แต่ว่า เราไม่ได้เห็นเลยว่าเขาคิดจะแก้ไขหรือว่าอยากจะแบบเริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่เห็นคุณ move on สิ่งเดียวเลยอะที่พี่หมอเห็นแบบชัดเจนจากคนคนเนี้ยคือเขาแค่รู้สึกว่า คือเขาไม่ได้มองการ move on อะแต่เขาแค่รู้สึกเวลาเขามองคุณเขาแค่รู้สึกว่าเขาผิดอะที่ทำให้คุณอะ ต้องไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ต้องไปทุ่มเทให้เรื่องงาน ต้องไปอยู่กับการหาเงิน เข้าใจยัง นั่นน่ะคือ คือสิ่งหลักๆเลยที่คนคนเนี้ยเขารู้สึกกับคุณ อืม จะบอกว่ายินดีก็ไม่ค่ะ ไม่เลย ลึกๆไม่ได้อยากให้คุณมีใหม่ด้วยนะ แต่จะไม่รั้ง เห็นไหม เออ คนเนี้ย เขาก็ จะบอกจะไปไปเบลมเขาว่าเขาเห็นแก่ตัวก็ก็ไม่เนาะ เพราะเขาก็ไม่ได้รั้งคุณอะ อืม แต่ว่า นะ <laughs> พี่หมออยากจะถามเลย อยากจะถามคนที่เลือกไพ่กองนี้เลย คุณ คุณเจอใครมาเนี่ย แต่แต่ตอนที่ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะดีนะ ดีมากเลย ในตอนที่ยังไม่ได้มีปัญหาค่ะ แต่พอมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย ก็คือจบเลย ความดีตรงนั้นหายไปเลย แล้วก็ถ้าถามพี่หมออ่ะ พี่หมอว่าคุณมูฟมาถูกละ เพราะเขาไม่มีความคิดที่จะทำอะไรเลย รอไปก็เสียเวลาเปล่า อืม นะคะ ก็อาจจะ เฉยๆแหละ เห็นคุณ move มีความติดหลงตัวเองอยู่นิดหน่อยด้วยนะคนเนี้ย นิดๆนิดๆไม่เยอะ เออ ไม่เยอะ ไม่เยอะ เขามองว่าคุณ move ไปอ่ะ ก็ ก็ไม่ได้ดีเท่าตอนมีเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ย นิดๆนะคะ ไม่เยอะนะ เดี๋ยวจะยิ่งไปเกลียดเขานะ ไม่ ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็มีบ้าง มันเหมือนทำให้ได้เห็นนะว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ยินดีไม่ได้ยินร้าย เพราะเขาดูมีความแบบรู้สึกว่าช่วงเวลาที่คุณมีเขาหรือเขามีคุณมันดี มันดีเกินกว่าที่คุณจะหาใครมาเทียบ อารมณ์มันประมาณนั้นน่ะ เออ เพราะฉะนั้นการที่เขาเห็นคุณ move on เขาไม่ได้รู้สึกในเชิงความสัมพันธ์ ในเชิงของการรู้สึกแบบเสียดายหรือสูญเสียคุณน่ะ เออ แล้วจะให้เขายินดีกับคุณ เขาก็มั่นไง เขาก็มั่นใจว่าระหว่างคุณกับคนใหม่ คุณกับงาน คุณกับเงิน เขาดีกว่า อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ คุณที่เลือกไพ่กองเนี้ยฟังอยู่แล้วคุณแบบรู้สึกว่าเออจริงเลยอะ คนเนี้ยเป็นแบบนั้นเลยอะ พี่หมอก็จะบอกคุณทำให้เขาเห็นไปเลยค่ะว่าเขาคิดผิด คนนี้เหมือนยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่ว่าคุณ move on ได้แบบโดยที่แบบไม่มีเขาแล้วเนี่ยมันดีกว่า คุณต้องทำให้เขาเห็นนะคะ เนาะ เออ น่าหมั่นไส้เหมือนกันเนาะ อ่านไปอ่านมานะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ ก็อย่างน้อยๆ ก็ยังมีความรู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เคยทำเอาไว้กับคุณนะ แต่เป็น เป็นความเสียใจแบบใด <laughs> ความเสียใจที่ก็ไม่คิดจะทำอะไรเลยนะ เออ แปลกนะ แต่ก็ยังมีความคิดทงคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะ เออ กลายเป็นว่ากองเนี้ยแปลกสุดเลยอะ สำหรับหัวข้อเนี่ย ให้กองที่สาม แปลกที่สุดเนาะ แปลกที่สุด แต่ก็โอเค พอให้ได้มองเห็นนะคะ ว่าคนคนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงเวลาที่เห็นคุณ move on ถ้าจะเอาความสะใจอะ ยังไม่สะใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแนะนำ ถ้าให้พี่หมอแนะนำนะ พี่หมอบอกว่าคุณต้องมีความสุขแบบสุดๆไปเลยอะ ยังไม่มากพอให้เขาเห็นค่ะ เขายังมี เขายังมีอารมณ์หรือความรู้สึกที่ว่า เขาดีอะ <laughs> ใน ใน ในความที่ทำให้คุณเจ็บปวด เออ ยังมั่นใจอีกเนาะว่าตัวเองดี เหมือนเขาแยกมองเนาะ พาร์ทที่ไม่ได้มีปัญหากันเนี่ย เขาก็มองว่าเขาทำไว้ดีไง แต่พอมีปัญหา โอเค ในส่วนนั้นเนี่ยเขาก็รู้ อ่า นึกออกไหม เป็นคนประเภทนั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้เขาเห็นว่า part ที่ดีฉันก็เจอคนที่ดีกว่า part ที่เธอไม่ดีคนนี้ก็ไม่เคยทำกับฉัน คุณต้องทำแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อที่พี่หมอตั้งใจทำในคลิปนี้นะคะ ก็คือคนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงเวลาที่เขาเห็นคุณ move on ออกไปจากเขาได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะพอช่วยให้ ได้ส่องความรู้สึกใครเก่าๆแล้วกันเนาะว่าเออในวันที่คุณเนี่ย move on จากเขาไปแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ใดๆก็จะพูดเหมือนเดิมว่ามันก็คือมันก็คือคลิปแบบ ที่เป็นพลังงานรวมๆนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมาก ถือซะว่าเข้ามาเล่นสนุกสนุก enjoy enjoy นะคะทุกคน แล้วก็อยากฝากละกันนะ ยังมีอีกหลายหัวข้อนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ อยากให้ลองเปิดใจฟังกัน แล้วก็ใครหรือใครมีหัวข้ออะไรอยากให้ทำในช่วงวาเลนไทน์นะ ลองส่งหัวข้อหรือคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ พี่หมอจะพยายามเข้ามานั่งดูมานั่งดูเออหัวข้อนี้น่าสนใจก็จะหยิบมาทำให้ทุกคนแล้วกันนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลย ทั้งคนกดไลค์กดแชร์ผู้ติดตาม เก่าใหม่ลูกเพจลูกดวงที่เข้ามาให้กำลังใจกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ